ล่าสุดก็คือมีไปถ่ายงานข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีตากล้องที่แบบว่าเจอหน้ากันบ่อยๆ เขาก็จะทักว่าแบบ เอ๊ะ เธอไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้แบบว่า สวยขึ้นนะอะไรอย่างนี้ คือตอนเนี้ยก็คือชานันก็คือแทบจะไม่ได้แบบปรุงรูปเลยแบบว่าไม่ได้แต่งรูปไม่ได้บีบหน้าตัวเองเลย ค่ะสวัสดีค่ะชานันนะคะ ครั้งล่าสุดที่ทำไปนะคะ ก็ผ่านมาแล้วสองอาทิตย์ก็มีเติม Filler คางค่ะ แล้วก็มีร่องแก้ม แล้วก็มีตรงส่วนตรงช่วงนี้ค่ะ เพื่อที่ทำให้หน้าละมุนขึ้น แล้วก็เรียวขึ้นปรับรูปหน้าค่ะ ล่าสุดก็คือมีไปถ่ายงานข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีตากล้องที่แบบว่าเจอหน้ากันบ่อยๆ เขาก็จะทักว่าแบบ เอ๊ะ เธอไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้แบบว่า สวยขึ้นนะอะไรอย่างนี้ หน้าดูแบบดูดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารูปหน้าดูเปลี่ยนไปไม่ได้แบบแข็งทื่อเหมือนครั้งก่อนที่เราเคยเจอกัน คือตอนเนี้ยก็คือชานันก็คือแทบจะไม่ได้แบบปรุงรูปเลยแบบว่าไม่ได้แต่งรูปไม่ได้บีบหน้าตัวเองเลยโพสไปแบบนั้นได้เลยเพราะว่าตอนนี้หน้าแบบชอบหน้าตัวเองมากเลยค่ะ คุณหมอวีก็คือได้ฉีดหน้าแบบ Double V ไว้ให้
เนื่องจากน้องชานันเนี่ยต้องการให้หน้าดูหวานขึ้น แล้วก็ปรับให้หน้าเรียว หมอก็แนะนำว่าน้องชานันหน้าเฉี่ยวเป็นนางแบบ เราก็ใช้ลุค supermodel look นะคะ แต่ทำให้เป็นซูเปอร์โมเดลที่หวานละมุนขึ้น ฉีดบริเวณขมับปรับหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ยกที่ร่องแก้มมุมปาก เพื่อที่จะให้หน้าน้องเรียวยาวมีมิติขึ้น แล้วก็มี anterior projection มากขึ้น ก็คือแก้มน้องจะชัดเหมือนน้องยิ้ม
ทำให้แบบคนอื่นไม่รู้เลยว่าเราไปทำอะไรมา เป็น feel แบบธรรมชาติอะไรอย่างงี้ชอบมากๆเลยค่ะ อยากจะขอบคุณคุณหมอวิมากๆเลยที่แบบมีโอกาสได้มาเจอกันอะไรอย่างงี้ เพราะว่าชานันเองนะคะไม่เคยฉีด Filler มาก่อนเลยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่า เอ๊ะเราควรจะเติม Filler ตรงไหนยังไงอะไรอย่างงี้ การที่ได้มาเจอคุณหมอวีนะคะ ก็คือทำให้แบบคุณหมอเขาช่วยดูให้เราได้เลย โดยที่เราแบบไม่ต้องมีความรู้มาก่อน ไม่ต้องรู้อะไรเลย คุณหมอก็จะแบบ เอ๊ะโครงหน้าเราต้องควรเป็นอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมชอบแบบไหนเฉี่ยวแต่แบบว่าอยากมีความละมุนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ที่แบบว่าปั้นหน้านี้ให้ <laughs> ออกมาดีมากๆค่ะ <laughs> หน้าดูแบบหวานขึ้น
ใช่ก็แม่บอกแล้วว่าคุณหมอทำหน้าหวานจากหน้าแข็งๆอ่ะอ่ะจริงๆนะคะคุณหมอจากหน้าแข็งเลยอ่ะหน้าเมื่อก่อนเขาจะเป็นเหมือนหน้าดุๆอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
เมื่อก่อนน่ะหน้าเขาจะออกแบบไม่เท่ากัน
แข
อืม
ไม่เท่ากันจะเป็นแบบ
็งๆด้วย
จะเป็นแบบหน้าข้างนึงแบบลงมาเยอะอีกข้างนึงแบบแบบเหมือนเป็นเหลี่ยมๆอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะเหมือนหน้าหน้าไม่
อืม อืม
balance กันนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้หน้าดีมาก
ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับนางฟ้านะ เคล็ดลับคุณแม่
แม่ดูเด็กเลย
<laughs> อยู่ที่นี่ค่ะทุกอย่าง